วัสดีค่ะ พบพ้อกับ yaiban อีกคือเก่าค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศข้าวค่ะ มื้อนั้นตอนไปเบิ่งนั่น ข้าวกำลังชุมเนาะ มื้อนี้ก้มลงแล้วค่ะ ก้มลงแล้วนะคะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮา อีสานบ้านนาเฮา ช่วงนี้กะสิให้เบิ่งแต่ฮวงข้าวเนาะค่ะเนาะ ดูรวงข้าว ฮวงข้าวงามๆ ค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ตอนนี้ข้าวกำลังก้มค่ะ ประมาณอีกพุ้นละ 15 ถึง 20 วันพุ้นละ ข้าวจั่งสิเหลืองเนาะ ข้าวเหลืองอีก 15 วันหรือ 20 วัน งามคักเลยค่ะพี่น้อง ออนซอนบ่ค่ะ เบิ่ง ให้เบิ่งฮวงข้าวค่ะ บรรยากาศอีสานบ้านนาเฮา ลมว่อยๆ ตอนแลงค่ะ ตอนนี้ตอนแลงๆ ประมาณ 4-5 โมงแลง 5 โมงแลง 5 โมงแลง <laughs> 17 นาฬิกา นี่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เบิ่งส่ำนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ